Ohana Meeting ครั้งที่หนึ่งตอนฮารำวงฮาโลวีนวันเสาร์ที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม บัตรราคา สี่ร้อยเก้าสิบ บาท ซื้อได้ที่ไลน์แอดนี้เลย
ต่อไปทำอะไรครับเติง
อ๋อหั่นต้นหอมครับตึง
ต้มยำตึง อ่าต้มยำตึง ยัง
เฮ้ย
ยัง
อ๋อยังยังไม่นับเริ่มไม่นับเริ่ม
หลายๆคนคงอ่านชื่อคลิปมาแหละเนาะก็เดี๋ยวสวัสดีก่อน
สวัสดีพูดพูดคำว่าสวัสดีสักคำก่อน
โอเคสวัสดีครับนี่คือรายการครัวอะไรอ่ะ วันนี้ครับผมเราเคยทำคลิปเงียบไปแล้ว
อ่า
ห้ามส่งเสียงแม้แต่แอดเดียวเลย
อืม
ก็โดนนับแต้มตึ๊ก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  พี่อาร์ม วันนี้เหมือนกันคล้ายๆกันครับแต่จะเปลี่ยนจากการห้ามออกเสียงเนี่ยเป็นการแค่ห้ามขำ
อืม
เราพูดได้ปกติคลิปนี้คือคลิปนี้ไม่สนุก
เครียดเลยฮะ
ไม่ได้หนุกเลยทำโอหน้าหกไปกูไม่หนุกเลย ไม่ได้มีความสุขที่ทำเลยหวังว่าคนดูที่ดูอยู่ก็ไม่หนุกอะไรพวกกูหรอก เชี่ย
มันเป็นที่อะไรของมันวะ
ห้ามยิ้มด้วยไหม
เออ
ใช่เจ็ดร้อยกว่าคลิปเราทำสนุกมาทุกคลิปแล้ว
เออ
คลิปนี้จะเป็นคลิปแรกที่เราจะทำคลิปไม่สนุกหลายๆคนคอมเมนต์จากคอมเมนต์หลายๆคลิปที่กูไปดูอ่านมาพี่อาร์มเป็นที่อะไรพูดมากพี่ดิวเป็นที่อะไรพูดพูดมั่ว
เอาดิ
อืม
พระบอลเป็นที่อะไรพวกแป๊ก
เออ
ด่ากันหมดพี่มีมีอะไรต่อเพื่อนไอ้ป้องมาทำอะไรเบาหวาน
เออ เออฮะ ถ้าเป็นโรคได้อ่ะ
ห้ามเพื่อนห้ามเพื่อน
ห้ามเพื่อนห้ามเพื่อน
สองนี้ปัญหาอะไรไม่พูดไม่จา
เออ
หลายๆคลิปด่าพวกเรากันนั้นคลิปนี้จะทำให้คลิปไม่สนุก
เครียดแล้วว่ะเครียดแล้วว่ะ
เครียดเลยเครียดเลย
ที่เรียกว่าตะกร้อบุรีเลยอะไอ้เหี้ย
ห้ามึงเหี้ย
ทำอย่างเงี้ยมึงทำอย่างเงี้ย
เออ
มึงทำอย่างเงี้ยไอ้สัส
มัน มันเออมันขัดแย้งกับสิ่งที่มึงพูดอ่ะ
ก็สมควรโดนด่าอยู่หรอกเงี้ย
เออ
อ่ะเดี๋ยวก็เดี๋ยวเดี๋ยวบอกกติกาทั้งหมดก่อนดีกว่าวันนี้ทำกี่เมนู
สาม
สามเมนูมีอะไรบ้าง
สามเมสามเมนูที่ standard สำหรับเรามากๆข้าวผัด
อ่า เออ
ต้มยำ
เออ
ผัดกะเพรา
โอ้ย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 ใครนะโอ้ยคำเองเจ็บมันแหกแหกแหกเยอะเกินไปหน่อย
เอาฮาแยะเอาฮาอยู่เรื่อยแยะ
ขอนกหวีดเป่าหน่อยว่าใครยิ้มอ่ะเอาอย่างเอาอย่างเงี้ย โดนเลย
อ๋อคือเก่งหน้ายิ้มมาโดนเลย
เต็มที่คือนะแก้นที่สุดก็คือ
เอออันไหวอันอันอันไหวก็โอเค
อ่ะอย่างเงี้ยได้ให้ให้ให้อภัยให้อภัย
อย่างเงี้ยเขาอมยิ้มตลอดเวลาอย่างเงี้ย
ดูแก้มดิดูแก้มดิ
อย่างนี้โดนนะ
อันนี้
อันนี้โดนนะอันนี้โดนนะ
โดนนะ โดนนะโดนนะ
โดนเหรอ
เอาตามความเหมาะสมของกรรมการแล้วกัน
โอเคถ้าเห็นว่า
อ่า
ถ้ามันเกินไปอ่ะก็โดนคะแนนไปเลย
มีมีความสุขอ่ะ มึงเห็นใครมีความสุขอ่ะมึงตัดตัด
เอาเลย
ถ้ากูยังไม่มีความสุขกันแล้ว
อย่ามีความสุขใครปาดนกหวีดอ่ะ
ตะวันพกนกหวีดมา
อ่ะสบายปาดนกหวีดเลย
แป๊บนึงเยี่ยมันจะขำอ่ะเยี่ยพวกเราพวกเราพวกเรามันตลกอ่ะอ้าวที่หนักเลย ไม่ใช่ต้องการความสุข
จะปาดนกหวีดจะปาดนกหวีดสามสองหนึ่ง
อ่าวันนี้นะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว พี่ดิวก่อนเลย
เมนูแรกเนี่ยเมนูแรกเมนูอะไร
พูดดิเมนูแรกเมนูแรกเมนูแรก
เมนูแรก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 
เมนูแรกเมนูแรกพูดเอาเลย
อุ้ยเหี้ยยากมาก
อุ้ยยากจริง
เอาเอา
ยากมาก
เอา
ผัดกะเพราผัดกะเพราดีกว่า
เอาผัดกะเพราก่อนไหมเพราะว่าเดี๋ยวทำข้าวผัดต่อได้ไม่ต้องล้างอะผัดต่อได้เลย
ได้ได้ ใช่
มันก็ล่องลอยเกิน
ขอครกกระสากหน่อยครับ
คกสากคกสาก ไปแช็คพร้อม
ครกสากนี่มีคำผวนไหมตะบอล
พี่ดิว
พี่ดิว ครกสากนี่มีคำผวนไหม
มี
คำผวนว่า
ไอ้สากคก
ตะหลิว
พี่พี่ฟ้าด้วย
อุ้ยตะบอลแอบขำอ่ะไม่ได้ดีโกงอ่ะ
เฮ้ยขำมุกตัวเองเหรอ
เออ
ขำมุกตัวเอง
ไม่มาขำหลังเพื่อนได้ไงเขาก็ไม่เห็นนะดิ
ไอ้เหี้ยแม่งคอยจ้องอย่างให้กูเล่นมุกไอ้สัส ถามกูอยู่นั่นแหละ
ใจแข็งไว้ดิ
กูเริ่มไม่สนุกด้วยแล้วครกกระสากแม่งไม่มีไอ้เหี้ย
ไม่พี่โฮสั่งทำยังไงยูทำไปดิ ทำไปดิทำยังไง
เดี๋ยวกูหั่นเอา
พี่อาร์ม
อย่างนี้อย่างนี้คั่วก่อนเลย
ทำไปดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวซอยเอาเดี๋ยวซอยเอา
พี่อาร์ม
เก่งหน้าแดงเลยเหี้ย
พี่ดิวด้วย
เฮ้ย
กูถามที่เขาสั่งเนี่ย
เฮ้ยเรามีเรามีเรามีบทลงโทษคนแพ้ไหม
มีดิ
โคกับสั่งให้เมียยังไง
กินพริก
ไม่อยากอยู่ใกล้แม่งเลยวะ
มือมันตัวสตาร์ทเพื่อนด้วยอ่ะ
เนี่ยมาสตาร์ทเครื่องแถวนี้ดิ
โคกับสั่งให้เมียยังไง
กูว่าไม่ได้พูด
โอ้ยยันแม่แม่งยากชิบหาย
มีอะไรมีมีอะไรสะกิดเพื่อนเพื่อนพูดได้
ไอ้เหี้ยเขาเก่งเลยด้วยไม่ขำเลยอ่ะ
กูไม่รู้หรอกไอ้เหี้ยว่าใครจะเป็นยังไงไอ้สัน
จริงปะเนี่ย
โอ้ได้หมด
จริงปะเนี่ย
โอ้ได้หมด
ไอ้
มึงอย่าพูด
เฮ้ยมามาปกติสึกเป็นคนอารมณ์ดี
เดี๋ยวเดี๋ยวพลาดเอง
ฮึบแล้วไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูแพ้เว้ย
ฮึบแล้ว
กูบอกให้นะอันดับแรกนะครับผมเราจะหั่นพริกก่อนอันนี้ทำเมนูอะไรนะลืมแล้ว
ผัดกะเพราครับ
ผัดกะเพราเนี่ยกินมาหลายคลิปแล้วหลายซีซั่นแล้วทำเลยว่าโคกระสักให้มีทำยังไง
ทุบสับ
พี่ตาบอย พี่อาร์ม
มึงถามน้ำเหี้ยอะไรอยู่แค่โคกระสากอะมึงไม่พูดเรื่องอื่นหรอวะมันไม่มีแล้วมันก็ไม่มีอ่ะ
ใส่นี้ได้ป่ะผัดกะเพราอ่ะ
ใส่อะไรก็ใส่เถอะว่ะ
เฮ้ยไม่ต้องใส่ไม่ต้องใส่แครอทอะ
พอไหมน้ำมันพอไหม
ไม่ใส่ไม่ใส่ข้าวโพด
น้ำมันพอไหม
ไม่กิน
น้ำมันพอไหม
ไม่กูไม่กิน
น้ำมันพอไหม
พอแล้วพอแล้ว
พอไหมน้ำมันพอไหม
ไม่ใส่ไม่ใส่ข้าวโพด
น้ำมันพอไหม
ไม่กิน
น้ำมันพอไหม
ไม่กูไม่กิน
น้ำมันพอไหม
ใส่ไหมใส่ใส่
ไม่ใส่
ไปชุบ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 
ไม่ใส่
ไปชุบไปชุบไปชุบ
กูไม่เคยใส่เลยกูใส่กูทิ้งหมดอ่ะร้านไหน
ทิ้งหมดทิ้งทั้งกระทะด้วยทิ้งทั้งกระทะด้วย
กินก็เขี่ยออก
โธ่ไอ้วุฒิมึงไม่กินผักแล้วก็ไม่กินพริกด้วยปะวะ
ใช่
พี่
ถามกันแปลกๆไง ถามกันโคตรมีพิรุธเลยเฮีย
หมูมันแข็งมากเลยอ่ะ
กูจะไม่หลุดเลยเหรอ
อ่ะหลุดไปทีนึงไง
การที่เราแบบเครียดๆอย่างเงี้ยเอาจริงๆแล้วก็คือแบบเมืองไทยเป็นเมืองเครียดนะ
จริงๆ
ก็คือแบบว่าเขาเกิดแบบเขาเรียกว่าฆาตกรรมขึ้นทุกวันเมืองไทยเนี่ยอย่างอย่างเมื่อวานเนี้ยก็คือดูข่าวมาล่าสุดสลด ผัวหึงโหด บีบคอเมีย
นั่น
ตามด้วยบ่าและไหล่เมียสบายยกนิ้วให้เวลลี่กูด
เขานวดกันเป็นปกติอยู่แล้วแหละ
ไม่ชอบเหรอ
ชอบเหรอ
อย่าให้กูต้องเล่าเรื่องอะไรแบบนี้ว่ะขอร้องเลย
เอาสักเรื่องหนึ่ง
กูจะฆ่าตัวตายหลายรอบแล้ว
เฮ้ย
บอกตรงเลยกูกระโดดน้ำตายแต่ก่อนกระโดดโชคดีหน่อย
ทำไมวะ
คนแก่เดินมาหากู
เฮ้ย
บอกไอ้หนูไอ้หนูรู้จักสิ่งเหนือธรรมชาติหรือเปล่า
เฮ้ยยังไงต่อวะ
กูบอกว่าผมไม่รู้จักยายถ้าเองไม่โดดอ่ะยายจะให้พรสามข้อเองโอเคปะวะ
เฮ้ยมีอะไร
โอเคดิยายแต่มีข้อแม้นะหลานพอยายให้เองสามข้อแล้วเองต้องมาเสดอโวกับยายก็คือมีเพศสัมพันธ์กันก็เลยจัดมาเลยเฮ้ยคิดในใจเอาวะสะโดโวกับคนแก่ก็ได้พรสามข้อคุ้มวะกูจัดการสะโดโวไปเลยเสร็จเสร็จปุ๊บกูถามยายพรเขามายายหันมาบอกว่ามึงอายุเท่าไหร่แล้ววะ ยี่สิบเก้ายายบอกว่าเรื่องแบบเนี้ยมึงยังเชื่อกับคนอีกเหรอวะ กูไม่กูอยากจะเอาอยากจะดูหลายหลายรอบแล้วเหมือนกันไอ้เรื่องอะไรแบบเนี้ยพูดแล้วพูดอีก
ยายเงียบเลย
ไอ้สองคนนี้ยาวเลย
ไอ้เหี้ยยายไม่เงียบนะ
ไม่สนุกไม่มีอะไรที่จะสนุกเลยที่กูจะบอกให้จริง
เฮ้ยกูมีอะทองหอนกูทองหอน
กูกูทอหอนอ่ะ
มีอยู่เรื่องหนึ่ง
มีอะไรครับป้อง
อันนี้ประสบการณ์ตรงจากเพื่อนกูเลยเพื่อนกูนี่ไปเยี่ยมเพื่อนที่โรงพยาบาล
อ่า
หน้าเนี่ยหายไปเกือบครึ่งหนึ่งถามว่าเออเป็นอะไรมาบอกว่าอ๋อไปหน้าปากซอยบ้านมึงมา
เออ
กูที่โดนลูกกระทืบปะวะ
เออ
เปล่าเดินเล่นโทรศัพท์อยู่
เออเออ
แล้วชนเสาไฟฟ้า
อ่ะ
เออแต่ไม่เป็นไรลุกขึ้นมาต่อ
เออ
เดินไปแล้วจะเห็นป้ายนี่มาป้ายบอกทางอ่ะ
เห็น
ผมผมอ่ะ
เห็น
นั่นแหละมันไม่เห็น
เออ กะเพราเสร็จเป็นที่เรียบร้อย
ต่อไปคือ
ข้าวผัดข้าวผัด
ไม่ไม่จะเริ่มไม่สนุกจริงๆแล้วอ่ะก็คิดไม่หนุกอ่ะให้ทำยังไงวะมึงไม่พูดอะไรกันหน่อยเหรอวะ
พูดได้สบอล
เออกติกาไม่ได้เงียบ
ได้
เขาไม่ได้ห้ามพูด
พูดเหี้ยอะไรกันเลย
ไม่ได้ห้ามพูด
พี่สาพี่บิ๊ก
พูดพูดไป
ข้าวผัดเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วเสร็จแล้วเหรอ
พี่ดิว
ไม่เล่นกันเลยเหรอ
เออ
เมนูต่อไปต้มยำ
ดูดกับเขาด้วยอ่ะ
ต้องเอาภาษาภาษาเทพช่วยแล้วว่า
เออ
สองคำต่อต่อคำท้ายหนึ่งสองสามดีฟลา
บราโว
เอาใหม่เอาใหม่ไปเร็ว
ไหวกง
กงเลย
เหลยหมิง
หมิงฮึบ
หมิงเขาพี่อะไรไว้สัตว์
ขยี้ต่อเลยมันได้อยู่เราสองคนเลยใส่มันรัวเลยเอาแม่งแม่งตายห่างให้หมด
หมาผง
หอยเหลา
เหลาหมา
หมาหลี
หลีเป๊ะ
เป๊ะยืด
ยืดบรา
เป๊ะยืดเป๊ะยืด
เวนมันกระดิกเลย
เป๊ะยืด
ตัวดีเลยเฮีย
เป๊ะยืดอ้วนเอามานี่เอาอ้วนกับบอลเนี่ยเอาคู่กันเลย
แข่งกัน
ติ๋งเบาติ๋งเบา
คำแรกก็โหด
มึงจะโหดเหี้ยอะไรล่ะเล่นต่อดิ
ไอ้เหี้ยมัน ไม่มึงลองแปลดิรุนแรงด้วยทิ้งเบา
สิงเบาเลยเว้ย
ไม่คำรุนแรงด้วย มันใช้ได้เหรอวะ
มึงจะแปลทางไหนก่อน มึงจะไปแปลทางไหนก่อน
ไม่รู้แต่มันติงเบามาแล้ว
เฮ้ยฮะมีความสุข
แลนหอย
อ่าต่อ
หอยสัง
สังจง
จงเหนียวจงเหนียว
ไอ้ที่มาทางเวียดนาม
ไอ้อู๊ด
คนเวียดนามรู้เยอะไอ้เหี้ยไม่ได้วะไอ้อู๊ด
ต่อไปเราจะพูดคำว่าอะไรต้องลงท้ายด้วย ตึงเอาป่ะ
เอาดิ
พูดอะไรก็ได้นะตึงอย่างเงี้ย
โอเคตึง
ได้ตึง
ต่อไปทำอะไรครับตึง
หั่นต้นหอมครับตึง
ต้มยำตึงต้มยำตึง ทำต้มยำตึง
ยาม
ต้มยำตึงอ่ะหน้าตาเป็นไงวะต้มยำตึงอ่ะ
เย็นว่ามันมันพาไป เดี๋ยวมันมีความสุขไม่เอาไม่เอา
คนเราควรมีควรจะต้องขำอะไรขนาดนั้นไหมในการใช้ชีวิตในหนึ่งต่อวันน่ะ
ในหนึ่งต่อวัน
อย่าอย่า
ในหนึ่งต่อวัน
อ่ะต่อไปเมนูเมนูอะไรเนี่ยไม่ได้พูดถึงเมนูกับข้าวเลยที่มีก็ทำ
ต้มยำต้มยำ
ไม่ได้ไม่ได้ฟังใคร
ต้มยำตึง
ต้มยำตึง
เอาเด็กอยากกินเหมือนกันไม่เคยกินเหมือนกันมันจะเด้งๆใช่ปะ
ตึงตึงโป้งโป้งตึงอ่ะ ตึงตึงโป้งโป้งตึงอ่ะ
ตึงตึง
โป้งโป้งตึงปะโลงปะโลงปะโลงโป้งตึง
โอ้ยเหี้ย ใครไม่ขำบ้างวะไอ้สัตว์
มันผิดคีย์อ่ะ มันผิดคีย์
นี่มันจะไม่ขำหรอกไอ้สัตว์ ไม่ผิดคีย์เลยล่ะ ขอถ้วยใส่ต้มยำหน่อย
ขอขออะไรก็ได้อย่าร้องโป้งโป้งตึงให้ฟัง
เอางี้ไหมอันนี้เหลือเหลือกี่เมนู
เสร็จแล้วเนี่ย
เอาโอเคเป่านกหวีดแล้วก็เลิกเกมนี้เถอะ
เป่าเลยเป่าเลย
ไม่งั้นมันจะไม่ไหวกันแล้ว ทำมาหมดแล้วทั้งสามเมนูใครที่ดูฝั่งนู้นอยู่ก็จะเห็นว่าทำเมนูอะไรบ้าง
ใช่
ที่ทำคลิปอะไรอย่างนี้ก็บอกไว้เลยว่าไม่ได้ทำอะไรหรอกแค่อยากจะให้คุณดูรู้ว่าถ้าเกิดผมเป็นอย่างนี้กันเงียบๆกันคลิปก็จะออกเป็นอย่างนี้ อืมมันจะไม่สนุก
ใช่
แล้วจะเป็นด่าพวกเรากันอีก น่ะกูบอกแล้วเป็นอย่างนี้หมด คะแนนเราเก็บตั้งแต่ต้นคลิปที่ห้ามขำห้ามยิ้มใครขำใครยิ้มโดนหักคะแนนคะแนนจะมารวมกันอยู่ตอนนี้แล้วใครเยอะสุดใช้มือที่เด้งขนาดที่สุดจุ่มเข้าไปที่น้ำแข็งและน้ำที่เย็นฉ่ำอยู่ในกระติกที่เป็นสแตนเลสและอลูมิเนียม
เห็นภาพเลยครับ เห็นภาพเลยเนี่ยเห็นภาพเลยเนี่ย
มันเย็นมากนี่ครับจ้าจ๋าสี่ขาครับนะครับ
ไม่ใช่
เล่นมาที่โตแล้ว
ใช่
อ่ะชื่ออะไร
จ้าจ๋าค่ะ
เรียน
เรียนนิเทศสวนนันท์ค่ะ
เกิด
เกิดโรงพยาบาล
ซอย
ซอย ถนนถนนชัยนาทสุพรรณชัยนาท
พ่อชื่ออะไรพ่อชื่ออะไร
พูดเป็นไงไม่ตกไม่ผ่านไม่เสร็จไม่เสร็จไม่ผ่าน
พ่อชื่ออะไรพ่อชื่ออะไร
พ่อชื่อปื๊ดค่ะ
ปื๊ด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 อ้าวปื๊ดน้องน้องมาฝึกงานเป็นเป็นตำแหน่งครีเอทีฟอ่าโอเคเอาคนที่ดีที่สุดก่อนเลย
ทำน้อยสุดเลย
ไม่มีนะ
พี่มีน
อ่า
แล้วเขาถึงกล้าพูด
มีหน้าที่ไง
เขากล้าชงเขากล้าชงจับมือกันเนี่ยชงจุ่มไปเนี่ย
ขำไปเก้าครั้ง
โอ้โห
เก้าครั้ง
อุ้ยแล้วคนหลังนี่อะไร
เนี่ยไอ้เหี้ยไม่เป็นร้อยเลย
เก้าอ่ะเออ
เอาที่สองรองลงมาจากที่หนึ่งที่
ใช่ใช่ครับ
สิบเอ็ดครั้ง
อุ้ย
พี่พี่อู๊ดกับพี่ปกป้อง
ว้าวเท่ากันเหรอ
รอดละ
อ่ะต่อไปล่นล่นต่อไป
ต่อไปสิบสี่ค่ะพี่บิ๊ก ทำไปสิบสี่
บอกแล้วเข้าชิงมือสามคนนี่แหละ
แตงเลยอ่ะ
คนต่อไป
พี่อาร์ม
อุ้ย
ยี่สิบสอง
เฮ้ยมึงรอด
เฮ้ยรอดอ่ะ
อ้าวอ้าวอ้าวคนโดนนะผมบอกให้นะครับมาเราที่เหลือชิมข้าวกันเอาตอนนี้อยู่ฝั่งนู้น
ไป
เฮ้ย
เดี๋ยว
เฮ้ยเอาไว้เอาไว้ฝั่งนู้นไอ้ดิวได้ไม่ต้องเดิน
เยอะที่สุดพี่ดิวขำไปสี่สิบหกค่ะ
โอ้โหอารมณ์ดีจัด
นี่บ้าหรือเปล่า
อากาศดีอารมณ์ดี
ใครคนหนึ่งก่อนก็ได้ คนหนึ่งลงนี้ฮะอีกคนหนึ่งก็จับมือกัน
แปะกันไป
โอเคอย่ามันลงไม่สุดไง
หึงหึงไหมเนี่ยหึงปะ
ไม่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 เหม็นเอาไปเถอะ
อุ้ย
อะไร
อยากอาบน้ำเลยเหรอไอ้เหี้ย
สามสองหนึ่ง
โอ้โหผมคนเดียว
เอา กัน
โอ้
เออ
โคตรกดขี่น้องอ่ะ
เออเอา
โอ้ยเยอะ
หนึ่งสองสามโอเคผมสามเมนูนี้คืออะไรบ้างต้มยำเหมือนกัน
มีต้มยำข้าวผัดกะเพรา
กะเพรา
กะเพรากะเพราใส่อะไรบ้าง
ต้มยำอร่อยอีเหี้ย
สิบ
เอาอะไร
สิบเลย
ทำไมสิบป้อง
รสชาติมันดีมีครบทั้งตะไคร้
นั่น
มีมีว่าอันนี้นะเห็ด
เออ
แล้วก็มีความแบบว่าของกุ้งเอออะไรอ่ะ
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
พอแล้วไม่ต้องกันแล้วไม่มีความจริงใจคนดูแล้ว
พวกมึงอ่ะจะไปออกรายการโคคุณต่อยเหรอ
ไม่ได้ออกแต่ว่ามันเป็นกติกา
เฮ้ยเราก็รีบให้แล้วมั้ง
เอางี้ถ้าเกิดไม่อยากลงโทษอะไรก็ได้เอาหน้าจุ่มให้หน่อยสองสองไอ้ห้าวิห้าวิจบเลยคนละห้าวิจบเลย
เออเดี๋ยวมากินพร้อมกัน
ไอ้เออคานแข็งขึ้นมาด้วย
อร่อยจังเลยครับ
นี่แหละยังเป็นยังเป็นโอฮาน่าคนเดิม
ใช่
นี่ดูคนนี้เอ้ยหน้าเลยหม้อ
ไม่ได้
อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
หน้าจุ่ม
ดีนะกูยังคว้าน้ำแข็งไว้ก่อน
ถ้าไม่งั้นได้จุ่ม
หน้าพ่อหน้าแม่ลอยมาเลยเมื่อกี้
พวกมึงจะฆ่ากู
โอเคแค่นี้ละกันป้องบอกลาแบบว่าสนิทกันดิ
เฮ้ยเดี๋ยวเจอกันเพื่อน
ที่ไหนดี
ก็เดี๋ยวทักหาแล้วกันในเฟซอ่ะ
ถ้าเจอตามตามตลาดตามฟิลตามหรือว่าห้างอะไรเงี้ยทักได้หมดเลย
ได้เลย
นะจำตามทางด่วนอะไรเงี้ยทักได้เลย
ทักเลย
เจอกันเพื่อน
เจอกัน
เจอกัน เจอกันคลิปหน้า
โชคดีโชคดี
เล่นซักกันเล่นกันซักพนักงานงงกันหมด ไหนที่อะไร
O H A N A โอดาว